สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมงานทนายกฤษดานะครับ จะมาขอแนะนำ จุดสู้คดีฟ้องฉ้อโกงแชร์ ในคดีฟ้องฉ้อโกงแชร์นะครับ ปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น นายวงแชร์หรือท้าวแชร์นะครับ ก็จะค่อนข้างนำคดี จะไปแจ้งความขึ้นสู่ศาลโดยการจ้างทนายความฟ้องเอง หรือลูกแชร์เนี่ย ก็ ฟ้องว่านายท้าวแชร์ฉ้อโกง ตอนนี้ทีมงานทนายกฤษดานะครับ จะมาขออนุญาตเปิดเผยจุดสำคัญ ในการสู้คดีฉ้อโกงแชร์ว่าเป็นการผิดสัญญาทางแพ่งหรือไม่ ซึ่ง ความแตกต่างนะครับ ระหว่าง การฉ้อโกงแชร์กับการผิดสัญญาทางแพ่งเนี่ย เป็นจุดสังเกตหรือเส้นบางๆที่ มีความ ยากในการพิจารณาว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเป็นการผิดสัญญาหรือเป็นการฉ้อโกง ตอนนี้ซึ่งตามมาตรา สามสี่หนึ่ง นะครับ มี หัวใจสำคัญหรือบทบัญญัติอันเป็นองค์ประกอบที่ว่า ผู้ใดโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอก ให้แจ้งและโดยการหลอกลวงดังว่านั้นได้ไปซึ่งทรัพย์สินของผู้ถูกหลอกลวงโดยทุจริต นะครับ ผู้นั้นกระทำความผิดฐานฉ้อโกงนะครับ แต่ หากเป็นการผิดสัญญาทางแพ่งนะครับ สัญญาแชร์เนี่ยจะเป็นสัญญาประเภทหนึ่งนะครับ ที่มีการตกลงกันว่านายวงแชร์เนี่ยครับ มีหน้าที่รวบรวมเงินหรือทรัพย์สินนะครับ ของลูกวง และจะได้ ประโยชน์หรือผลตอบแทนจากการที่ว่า ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับ ในการได้รับเงิน มือแรกนะครับ แต่มีหน้าที่หรือความรับผิดชอบนะครับ ในการรวบรวมเงินจากสมาชิกและส่งแก่สมาชิกให้ครบทุกคนตามจำนวนวงนะครับ ตอนนี้ความแตกต่างของการฉ้อโกงหรือการผิดสัญญาทางแพ่งนะครับ ถ้าเป็นการเล่นแชร์กันนะครับ มีการรวบรวมเงินจริง มีการประมูลหรือแบ่งปันรวบรวมเงินกันจริงนะครับ และสามารถเล่น จนจบวงได้โดยที่เงื่อนไขดังกล่าวเนี่ย ไม่ใช่ไม่สามารถปฏิบัติได้หรือเจตนาหลอกลวงมาตั้งแต่ต้น ตรงนี้จะเป็นการผิดสัญญาทางแพ่งนะครับ เรื่องแรกนะครับ ก็จะพิจารณาว่า หนึ่งเนี่ยนายท้าวหรือ ท้าวแชร์เนี่ย การที่จะเปิดเงื่อนไขหรือเปิด วงแชร์ขึ้นมาได้เนี่ยจะสามารถ ปฏิบัติได้จนจบวงหรือตามจำนวนวงที่ แจ้งแก่สมาชิกได้หรือไม่ นะครับถ้าสามารถปฏิบัติได้ ถึงครึ่งวงหรือว่าค่อนวงแล้วต่อมามีปัญหาในการรวบรวมเงินตรงนี้ก็จะเป็นการผิดสัญญาทางแพ่งซึ่งจุดสำคัญที่สู้คดีก็ ต้องดูหนึ่งดูเงื่อนไขสองดูสิ่งที่ปฏิบัติต่อกันนะครับสามดูในส่วนของการรับเงินกันการโอนเงินกันนะครับ อาทิเช่นสมมุติว่ามีทั้งหมดยี่สิบมือในหนึ่งวงนะครับสามารถปฏิบัติตามสัญญาไปได้ถึงสิบห้ามือแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นการผิดสัญญา แต่ในทางกลับกันนะครับหากนายท้าวเนี่ยรับเงินจากสมาชิกทั้งวงมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ไม่ประมูลหรือไม่ชำระเงินให้แก่สมาชิกใดเลยนะครับตั้งแต่มือที่สองรองจากเท้านะครับตรงนี้ก็ต้องดูเจตนาประกอบนะครับว่า เป็นเจตนาฉ้อโกงมาตั้งแต่ต้นหรือไม่นะครับ ในประการแรกก็คือสรุปได้ว่าหนึ่งเนี่ยดูว่านายท้าววงแชร์เนี่ย สามารถ ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ตนเนี่ยประกาศหรือบอกหรือแจ้ง ให้แก่สมาชิกวงแชร์ได้หรือไม่นะครับ ประการที่สองนะครับดูว่า ตลอด ระยะเวลาที่เปิดเล่นแชร์กันมาเนี่ย สามารถปฏิบัติ ตามหรือเล่นจบไปแล้วเนี่ยกี่วงนะครับอันเป็นอันที่สองนะครับ อันที่สามก็คือพฤติการในการโอนเงินนะครับ การโอนเงินระหว่างกันเนี่ย ปฏิบัติตามพฤติการที่ สามารถ ปฏิบัติได้ตามข้อหนึ่งหรือข้อสองหรือไม่นะครับ อันที่สี่ก็จะเป็นในส่วนของการมีมือเป็นนะครับหรือ การที่ว่าลูกแชร์หรือนายท้าวแชร์เนี่ยได้ชำระเงินค่าแชร์ในแต่ละงวดไปแล้วนะครับ แล้วก็ถึงกำหนดแต่ยังไม่ได้รับตรงนี้ก็จะเป็นมือเป็นถ้ายังมีวงที่เป็นมือเป็นอยู่เนี่ย ในพฤติการนั้นเนี่ยครับตัวของผู้ถูกฟ้องคดีฉ้อโกงเนี่ยก็จะ ไม่ใช่การเป็นการฉ้อโกงนะครับแต่เป็นการผิดสัญญาทางแพ่งนะครับอันที่สี่ก็คือ วงที่เป็นมือตายนะครับวงที่เป็นมือตายเนี่ยหมายความว่าวงที่จำเลยหรือบุคคลผู้ถูกฟ้องคดีคนนั้นเนี่ยได้ประมูลแชร์ออกไปแล้วนะครับแต่ยังส่งไม่ครบหรือนายเช้านายท้าวงแชร์นะครับรับเงินออกไปแล้วแต่ว่ายังส่งไม่ครบ ตรงนี้ก็จะต้องดูว่าหลังจากเขาได้รับวงแชร์ไปแล้วประกอบกับ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามตามที่พูดมาแล้วเนี่ย เขามีเงื่อนไขหรือมีเหตุอันใดที่ไม่สามารถแล้วมีบุคคลผู้ใดในการโกงหรือการไม่จ่ายหรือมีเหตุอันใดที่ไม่สามารถปฏิบัติได้ตามสัญญานะครับ ถ้ารับเงินมาปุ๊บแล้วโกงมีเจตนาฉ้อโกงตั้งแต่ต้นถ้าดูเจตนาอื่นๆประกอบแล้วเนี่ยแล้วพิจารณาได้ว่าเป็นการฉ้อโกงเนี่ยอาจจะเป็นการฉ้อโกงได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการเล่นแชร์นะครับถ้าเป็นการเล่นแชร์กันจริงๆนะครับจะเป็นการผิดสัญญาทางแพ่งนะครับ ตอนนี้ข้อกำหนดที่พูดกันนะครับว่าเนี่ยห้ามเล่นแชร์เกินสามวงนะทุกวงรวมกันห้ามมีสมาชิกเกินสามสิบคนนะแล้วก็ห้ามมีทุนกองกลางเกิน สามแสน ข้อกำหนดตรงนี้อยู่ตรงไหนก็คือข้อกำหนดตรงนี้นะครับอยู่ในพระราชบัญญัติการเล่นแชร์นะครับพศสองห้าสามสี่ ตามมาตราสี่ห้าหกนะครับแต่มันเป็นข้อกำหนดที่ ห้ามเฉพาะนายท้าวงเท่านั้นก็คือ ท้าวแชร์ห้ามท้าวแชร์นะครับส่วนลูกแชร์เนี่ยจะเล่นกี่วงก็ได้นะครับแต่ถ้าท้าวแชร์เล่นเนี่ยถือว่าเป็นนิติกรรมที่ขัดต่อกฎหมายโดยชัดแจ้งนะครับเป็นโมฆะ ซึ่ง หากท่านมีปัญหานะครับหรือถูกฟ้องคดีฉ้อโกงนะครับสามารถปรึกษาทีมงานทนายกฤษดาได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด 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 สาม นะครับหรือ ไลน์ ไอ ดี แอท lawyer dot in dot th นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ